สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้ก็มืดค่ำอีกแล้วครับ สามแปลงครับวันนี้สามแปลง สามแปลงครับผม นี่ก็จะถอยรถไปขึ้นรถเกี่ยวครับ เข้าบ้านแล้ว เหนื่อยแล้วครับวันนี้ ก็เกี่ยวไป ตัวนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 6 ไร่ครับ เจ้านี้ 6 ไร่ เจ้านู้น 6 ไร่เป็น 12 นะครับ เจ้านู้น 6 ไร่ครึ่ง 6 ไร่ครึ่งนะครับ เป็น 12 ไร่ครึ่ง ตรงนี้อีก วันนี้เกี่ยวไป 18 ไร่ครับ เกี่ยวไป 18 ไร่ โอ้ ไม่ใช่ดิ อีกเจ้าหนึ่ง 18 บวกเข้าไปอีก 5 ไร่ 18 บวก 5 เป็นเท่าไหร่ครับ 23 ไร่ครึ่งครับวันนี้นะครับ วันนี้เกี่ยวไป 23 ไร่ครึ่งนะครับ โอ้ จวดพี่น้องนะครับ ก็ทักทายพี่น้อง FC อีกรอบครับ ยามเย็นครับ กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ นี่ครับ เย็นไม่เย็นก็ดูแสงพระอาทิตย์แล้วกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะถอยรถไปขึ้นรถเกี่ยวครับ สวัสดีครับผม โอ้ย เหงื่อโชกเลย ไป มาดูกันว่าผมจะถอยตรงไหมนะครับ ผมจะถอยตรงหรือเปล่า <laughs> นะครับ นี่ โอ้ มืดแท้เนาะ แสงทำไมมันมืดจัง มาดูว่าผมจะถอยฝีมือหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าถอยระยะทางไกลครับ ถอยแบบไกลเลยแหละ ถอยระยะทางไกลๆครับนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ผมว่าแล้วผมสิเป๋ว่ะนะครับ มันไกลโพดครับ ถอย แต่ว่ามันขับรถมือเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมได้ตากล้องแล้วครับ เดี๋ยวผมสิให้ตากล้องถ่ายให้ครับ ผมสิให้ตากล้องถ่ายให้เด้อพี่น้อง เอาถ่ายให้นะ นี่เราสิถอยรถไป บังกล้อง บังกล้อง มือบังกล้อง
ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
เออ กดถ่ายอยู่ มีกล้วยบังบ่ ดีครับ ตอนนี้ก็ ว่าเทรลเลอร์คันหนึ่งบ่ได้เอามา ก็เลยเอาเมือทีละคันเอา ท่านไปถอดหางไถรถพญาดอน
ทำมือไปไหน
อื่นหน้านะตัวบ่แน่อาจจะเก็บเขาไม่ใช่ติไม่ใช่ เก็บเขาไม่ใช่จอยมานำ
ไม่ใช่เลย
แม่พุญบึ้งนี่ล่ะ
เราบ่มีแห้ง
ฮะ
ศูนย์บ่ศูนย์ไปฉีดยามาบ่มีแห้งเฮ็ดซอยเรา
เจ้ ขอบ่ได้เขาเล่า
ไอ้พญาท่าน
พญาท่านมาบอก
หลายเนาะพ่อ 10 กว่าพุ่นน่ะ เขาไม่จอยอะไร
เออ
ก็บ่มีแห้งคือเก่า ลูกหลานเราไปฉีดยามา
ไข่แตกเลยบ่
บ่ทันได้ฮู้ค่ะ เบิ่งเพิ่นไปสองสามมื้อแล้ว
เออ นี่ครับ เดินตามกันมาแล้ว ต้องกลับทีละคันครับ
หน้าพญาท่าน
<laughs> เก็บดูกซองไว้เลย
เอาท่านมาเลยมากกว่าเลย
นะครับ เดินตามตัวกันมาเลย ซ้อนสองขึ้นไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นซ้อนสองเลยพี่น้อง ค่ำแล้วเด้ ฟ้าวเมือบานเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ซ้อนสองเลย เย็นแล้วครับรีบกลับบ้านครับ มันฟ้าเว้ย มาเอก โซเฟอร์คือห่าวแต่ว่า เอกนะเว้ย <laughs> ยานบักดันขึ้นก่อน <laughs> แต่ว่าเอก มันจะดีด พ่อ โอ้ยบ่ว่างนิ่งจักเทื่อ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับ ไปเขาเมื่อก่อนเอาเขาเมื่อสัน เดี๋ยวจะถ่ายอยู่นี่ เรียบร้อยครับผม เอารถขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวให้เฒ่าแก่เต้ง เอารถเข้าบ้านครับเอารถเข้าเมื่อ นะครับ ผมก็จะถ่ายอยู่นี่ ให้เพื่อนเมื่อกับแหลมสองคน <laughs> สิเขาเมื่อก่อนบ่ ไปเขาเมื่อก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ถอดปลั๊กพัดลมครับฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนแม่นบ่ปลั๊ก
มันเตาอบ
มันไอฮ้อนขึ้นมาเนาะ นี่ครับ อันนี้เพิ่นสิเมื่อนำกัน เดี๋ยวผมถ่ายอยู่นี่ครับ ไป เข้าบ้านไปก่อนหนึ่งคันครับ ทางมันบดีครับผม ทางขี้ลายขี้ลายครับพี่น้อง นะครับ ผมก็สิ ถ่ายอยู่นี่ครับเนื่องจากว่า แทนที่มันจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปผมเด้ <laughs> เบิ่ง ทีมงานผม มันซ้ำใดมันบื้อซ้ำใดครับ แทนที่มันสิขับมอเตอร์ไซค์เขาเมื่อนำผู้หนึ่ง อันนี้ก็สิถามันอยู่นี่ครับโดนเติบทีมงานก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าบ่มีทีมงานบ่มีลูกน้อง ผมก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับ นะครับ คือ เฮาต้องเบิ่งแย่งกันเลี้ยงเกียร์กันให้ได้นะครับ ผมมีงานผมมีรถนะครับลูกน้องก็มีรายได้นะครับผม นี่เดี๋ยวเปิดตู้ก่อนครับ ถ้าผมบ่มีงานบ่มีรถนะครับ น้องๆ หรือเพื่อนฝูงก็บ่มีงานเฮ็ดก็บ่มีรายได้ นะครับตู้เฮามาเช็ค ความสะอาดของตู้ครับต้องเช็คครับผม เนื่องจากว่าถ้าเฮาบ่เช็คก็ เพราะว่ามัน สิเฮ็ดให้ ตู้มัน ทำงานบ่สะดวก เดี๋ยวคันนี้ไปเกี่ยวข้าวน้ำมาครับ ไปเกี่ยวนาน้ำมา ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยว อันนี้พากันเกี่ยวล้างตู้ไง ฝุ่นหลาย ก็ต้องแซะออกครับ นอนดิน ที่เป็นขี้หญ้านะครับ เป็นดอกฝุ่นดอกหญ้านะ ฝุ่นดอกหญ้า ถือว่าผ่านครับ ถือว่าโอเค บ่มีปัญหา แบบนี้ก็ถือว่าตู้สะอาดครับผม บ่สะอาดแต่หม่องนี้ละนี่ ขี้ฝุ่นหลาย เพราะว่ารถมัน ตัวนี้เฮ็ดข้อมานะครับ เฮ็ดข้อมา แต่งข้อมา มันก็เลย อันนี้ มีเฟืองหลอดหน่อย แต่บ่มีเม็ดข้าวออก มีแต่ฝุ่นครับ โอเคเลย ครับ บรรยากาศยามแลงครับ บ่ได้ฮอดง่ายดอก บ่ฮอดบ้านง่ายดอกครับ เพราะว่าทางมันลำบากแฮง พู้นนะ โอ้ เต้นดงๆ ไป บ่ย้านหยังเลย ย้านเทรลเลอร์ครับ ย้านลูกปืนล้อเทรลเลอร์มันแตก เต้นแฮงหลาย ต้องค่อยๆ หยอง ค่อยๆ ไป จากตรงนี้เข้าไปถึงบ้านก็ประมาณ 1 กิโลครับผม คิดว่าประมาณ 1 กิโล จอดเฮ็ดหยังกันนะบัดนี้ จอดเฮ็ดหยังล่ะ เลือกเส้นทางไปวะ ต้องค่อยๆ ไปครับ ต้องค่อยๆ เลื่อยซ้ายขวา ซ้ายขวาไปเรื่อย ทางขี้ไล่ โตนคมๆ ไป เฮาอยู่กับรถก็ต้องเช็คเบิ่งความเรียบร้อยครับ นิดๆ หน่อยๆ ส่วนมากที่มันดังตัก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  มันจะดังนำลูกปืนตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าบ่มีปัญหา ต้องเบิ่งลูกปืนชัก โอเค อันนี้ก็แน่นดีครับ ผ่าน ทำงาน ถือว่าทำงานผ่านครับผม รถเกี่ยวสองคันนี้ครับ ปีสิมานี่ก็บ่แน่ครับ ถ้ามีคนให้ราคาดีก็ปล่อยคือกันครับ 30 ต่อรอง ใครสนใจก็ทักมาครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วมาเอาไปเลยนะครับผม แต่ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ให้ไปบ่ได้ครับ นะ ราคา 300,000 ต่อรองนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ คันนี้นะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จมาดูรถเอาไปได้เลย รถพร้อมใช้งานนะครับ นี่แหละ รถก็เกี่ยวข้าวจวดจาดเยือนพี่น้อง นะตอนนี้ก็ โอ้ไปหลาย หลายแปลงแล้วครับ จะพยายามดันให้มันถึง100 ไร่ไวๆครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ยังบ่ถึง100 ไร่เลย เพราะว่ายัง ติดปัญหาตรงที่ว่า ฝนพายุเข้ามาวัง2-3 มื้อนะครับ โดนพายุถล่มมาเมื่อ2-3 วันนั้นก็เลย ยังไม่ถึง100 ไร่สักทีครับ ปกตินาแปลงนี้ผมเกี่ยวทั้งทุ่งทั้งไร่ไอ้ทั้งแปลงทั้งทุ่งเลย แต่ปีนี้นี่ข้าวเขาดูดินี่มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ขึ้นข้าวมันตายเขาก็เลยใช้วิธีเกี่ยวมือ แต่ว่าน่าจะได้เกี่ยวโซนนู้นครับ นั่นน่ะที่ลงไปนู่น น่าจะได้เกี่ยวตามแนวต้นกล้วยลงไปนะครับ ฝั่งนี้คงไม่ได้เกี่ยวแล้วล่ะ อันนี้เขาก็เกี่ยวมือเอา อันนี้เขาก็ไปกับรถเกี่ยวครับ นี่เขาก็ไปกับรถเกี่ยวเหมือนกัน เขาไปกับอีกทีมงานหนึ่ง นะครับ ทีมงานเสียเงาะอันนี้เจ้านี้ แต่ว่านี่เขาเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวมือเอาเห็นไหม เขาเกี่ยวออกไปแล้วนู่น แนวนู้น เหลือแค่ริมทางนี่ โอ้บรรยากาศดีมากครับบ้านนอก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวก็น่าจะเป็น คลิปเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมแหละนะ คงไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วช่วงนี้ แต่ว่า จะไปเจอสถานการณ์แบบไหนนะครับ จะไปเจอ ทุ่งนาที่มีน้ำท่วมข้าวล้มอะไรประมาณนี้นะ ยังไม่รู้นะครับ ก็มารอลุ้นกันเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับกับท้องฟ้าสวยๆครับผม กับบรรยากาศยามเย็น ที่อุบลราชธานีฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม